สวัสดีชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำในช่วงนะคะเดือนพฤศจิกายนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยพลังงานไพ่ใบแรกค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ สิบคทาค่ะสิบคทาคือการบล็อกการปิดกั้นไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแบกรับความรู้สึกไว้เพียงผู้เดียวพลังงานไพ่ของคุณใบนี้ส่งผลด้านความกดดันการแบกรับนะเพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะหากคุณกำลังอยู่ในภาวะของการถูกบล็อกถูกปิดกั้นไม่ได้พูดไม่ได้คุยการแบกรับความรู้สึกไว้เพียงผู้เดียวนะให้ดูคลิปวิดีโอนี้ต่อได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวนะคะ มีนกรกฎพิจิกชาวธาตุน้ำตอนนี้คุณนะคะ มีเรื่องราวความรักเป็นอย่างไรกันบ้างทำให้พลังงานไพ่ใบแรกของคุณได้พลังงานไพ่ของสิบคทา พลังงานไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็นไพ่ของอัศวิน ถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกหรือคนเกิดในเดือนนั้นพลังงานไพ่แปลว่ามาจีบการดูแล take care การชอบพอการไปมาหาสู่ไพ่เป็นอัศวินถือดาบไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบนะคะพลังงานไพ่เป็นหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือพลังงานด้านความขัดแย้งหรือการตัดสินใจแปดคทาค่ะเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับรักออนไลน์ชาวต่างชาติระบบการสื่อสารนะคะคนที่รู้สึกเคมีตรงกันมากๆและพลังงานไพ่เป็นห้าคทาห้าคทาคือพลังงานด้านความขัดแย้งการเลิกลามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าในไพ่ของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์การตัดสินใจที่จะนะ ไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบปิดกั้นความสัมพันธ์ไม่พูดไม่คุยนานๆตอบทีตอบช้าหรือคุณเจอสภาพการนี้อยู่ได้นะชาวธาตุน้ำนะแล้วคุณมีภาวะของความกดดันอาจจะเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นอัศวินถือถ้วยซึ่งคุณเองมีความรู้สึกว่าอยากจะ take care ดูแลอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปจีบเขาระบบการสื่อสารนะคะหรือเคมีที่มีต่อกันในที่นี้เริ่มมีประเด็นมีปัญหาแล้วและห้าดาบค่ะขึ้นพลังงานไพ่มาในลักษณะคือนะเกณฑ์การขัดแย้งการเลิกลารักเราไม่เท่ากันการ take action อยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้ก็ได้ด้วยเดี๋ยวเราดูต่อค่ะว่าพลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำคุณอยู่ในภาวะของสี่ถ้วยสี่ถ้วยคือการเอาใครสักคนหนึ่งออกจากสมองไม่ได้เบื่อเซ็งเครียดแม้ว่าจะมีใครเข้ามามากมายนะคะแต่คุณก็ยังมีเขาเป็นโกในใจยังคิดถึงเขายังเสน่หาถึงเขาสิบดาบคือความนิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลา นะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของนะคะ The Moon The Moon คือชาวราศีมีนดูไพ่ขึ้นมาสิ <laughs> นะไพ่เป็นอะไรนะพิจิกเป็น The Moon The Moon คือความเครียดความคิดมากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนการถูกเลื่อนการถูกหลอกการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่านะในความรักครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่ไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณไม่สามารถเอาเขาออกจากสมองได้แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ The Fool ค่ะ The Fool เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติชาวธาตุลมชาวราศีเมถุน The Fool เป็นไลฟ์สไตล์เพื่อนนะคะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้และพลังงานไพ่เป็นเก้าเหรียญเก้าเหรียญคือชาวราศีกันหรือคนเกิดในเดือนนั้นพลังงานไพ่เก้าเหรียญบ่งบอกถึงนะคะการเลือกใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะนะคะมีแฟนเหมือนไม่มีก็ได้เพราะว่าเก้าเหรียญส่วนใหญ่เนี่ยจะแปลว่าคนโสดคนที่แบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าสวยแล้วรวยมากแต่มักไม่ค่อยลงตัวในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนพฤศจิกายนระมัดระวังนะคะในเรื่องเกณฑ์นะคะการถูกบล็อกถูกปิดกั้นการถูกเตะปัก <laughs> นะนะคะกับใครคนใดคนหนึ่งโดยที่ตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกดีอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะที่ไปทำแบบนี้กับเขานะเผื่อชาวสองมาดูเนาะนะที่จะไปบล็อกปิดกั้นไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบนะเป็นประเด็นเป็นปัญหาความขัดแย้งในลักษณะของการสื่อสารออนไลน์ซึ่งนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะกับอีกฝ่ายค่อนข้างที่จะมากโมเมนต์ถ้าเป็นคนโสดไปจีบใครตอนนี้เรียกว่ามีสิทธิ์จะจีบไม่ประสบความสำเร็จเขาไม่ค่อยคุยด้วยเขาดูปิดกั้นความสัมพันธ์ หรือถ้าเป็นคนมีปัญหาความรักนะคะพวกกลุ่มประเภทที่มีคนมาพูดมาคุยมาจีบตอนนี้เขาหายไปแล้วเขาไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยตอบหรือตัวคุณเอง cancel ใครก็คือยกเลิกความสัมพันธ์กับใครไม่คุยกับใครแบบนี้ไปก็ได้นะคะ มากไปกว่านั้นในเกณฑ์ของความนิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลาในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะคุณยังมีความรู้สึกนะคะคิดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะคิดอยู่ในความสัมพันธ์คุณมีสิทธิ์ที่จะไปเจอคนที่ค่อนข้างจะเป็นโมเมนต์แบบเก้าเหรียญขึ้นคู่ The Fool พวกนี้แปลว่าสวยรวยมากแล้วเจ้าชู้นะ <laughs> สวยรวยมากแล้วเจ้าชู้ถ้าเป็นผู้ชายก็จะหล่อนะคะหล่อรวยมากแล้วก็เจ้าชู้แบบนี้ได้นะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณยังเอาเขาออกจากสมองไม่ได้ด้วยนะชาวธาตุน้ำนะทีนี้เรามาดูต่อค่ะว่าพลังงานไพ่คนรักคนรู้ใจของคุณค่ะนะเป็นพลังงานไพ่อะไรเอ่ยไพ่ของเขาเป็นแปดเหรียญค่ะแปดเหรียญคือการถอดสมการในเรื่องของความรักการจับได้การโป๊แตกนะการแอบส่องการแอบดูนะคะพลังงานไพ่ขึ้นคู่ The Sun มีความเป็นไปได้ที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเรื่องราวความสัมพันธ์คุณมันอาจจะเกิดจากความโป๊แตกแบบนี้ก็ได้นะการจับได้การจับโป๊แตกแบบนี้ก็ได้นะสามสามถ้วยค่ะ สามถ้วยเช่นคนเก่าหรือคนคุย ชาวธาตุน้ำจับได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยนะนอกจากคุยกับคุณแล้วมีคุยกับใครด้วย หรือไปคุยกับแฟนเก่า หรือมีสนามออดิชั่นอันนี้นะพอจับได้โป๊แตกปุ๊บกลายเป็นประเด็นเป็นปัญหาขึ้นมานะพูดนิดพูดหน่อยกลายเป็นว่าเขาไม่เหมือนเดิมเขาไลน์ไม่อ่านเขาถามไม่ตอบหรือบางคนก็บล็อกไปเลยนะ moment เป็นแบบนี้ได้นะพลังงานไพ่เป็น Devil ค่ะ Devil คือรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนวิบากกรรมความรักอันนี้ขึ้นชัดอยู่แล้วเนาะนะบ่งบอกอยู่แล้วว่าในเรื่องราวของไพ่ของคนรักคนรู้ใจของคุณในที่นี้เนี่ยเขามีคำว่ามิตรมิตรภาพ friendly lifestyle เพื่อน คนที่ดูเป็นผู้ชายแบบว่านะขี้เล่นสังสรรค์เฮฮาดูมีเสน่ห์จังเลยนะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสามถ้วยกับ Devil มุมที่เขาเข้ามาหาคุณก็เป็นแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะอารมณ์เหมือนคุณจะเป็นคนที่หลงรักคนเจ้าชู้ได้นะคะไพ่ของเขาเป็นสองคทาค่ะสองคทาคือพลังงานของการพิจารณา นะการพิจารณาคนสองคนในเวลาเดียวกันการแอบส่องการแอบดูแปลว่าในเรื่องราวนี้นะเขาน่าจะมีคนคุยหลายคนเขาน่าจะเป็นนักบริหารเสน่ห์มากไปกว่านั้นเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเป็นคุณหรือจะเป็นเขาเป็นอีกคนแต่ในขณะที่มันจับได้มันโป๊ะแตกในขณะที่เขากำลังถอดสมการความรักว่าใครคือ The Sun ของเขานะคะเขาไม่ได้ไม่ได้อยากได้แค่คนที่ใจรักใจอย่างเดียวไลฟ์สไตล์ของเขาจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นหุ้นส่วนเป็นคนที่มี Devil เหมือนกันยอมรับได้ในความเป็น Devil ของเขาด้วยเช่นรู้ว่าเขาเจ้าชู้ชอบปาร์ตี้ชอบมีเพื่อน ผู้หญิงคนนั้นรู้ผู้ชายคนนั้นรู้แต่ต้องรับได้ The Sun คือการเป็น moment คือเข้ามาแล้วเป็นความสุขเป็นแสงสว่างเป็นสิ่งที่เป็นครอบครัวเป็นอนาคตแปดเหรียญค่ะ เขาคิดเสมอแบบตรรกะและเหตุผลว่าถ้าเขาจะลงทุนกับใครสักคนหนึ่งหรือจะคบกับใครสักคนหนึ่งพึงจะต้องแบบรับได้ในความเป็นเขา นะไม่ใช่แค่เรื่องแบบใจรักใจอย่างเดียวนะคะเพราะว่าสองคทาในที่นี้นะคะเขาน่าจะเป็นคนประเภทที่ถ้าไม่มั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ แบบตอบ checklist ถูกทั้งสิบข้อของเขาคุณไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแน่นอน นะเพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้นะคะการที่คุณตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้หรือมีใครมาจีบคุณแล้วสิ่งที่ได้นะคะหรือสิ่งที่เจอกำลังเป็นแบบที่ปัดบอกก็คือคนรักคนรู้ใจคุณเป็นแบบที่ปัดบอกในที่นี้คุณอยากสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดูดวงได้ที่ pathora เก้าสิบเก้า เพราะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เวลานี้ค่ะคุณกำลังเจอคนบริหารเสน่ห์ในคำถามที่กำลังจะเกิดขึ้นในที่นี้เนี่ยไพ่คุณน่ะมันตกการนิ่งเงียบเย็นชานะคะนิ่งเงียบเย็นชาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ประสบความสำเร็จไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบ โดนเตะปลั๊กโดนบล็อก ร้ายแรงที่สุดในที่นี้ค่ะไปทะเลาะกันเรื่องโปะจับได้โปะแตกแล้วก็เลิกลา นะคะมันเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยต้องมาตั้งคำถามแน่นอนเขาเป็นเนื้อคู่หรือไม่ นะคะเขามาคบหาคุณเพราะอะไรนะคะและเขาจะกลับมาไหมนะคะในสนามออดิชั่นนี้เขาจะเลือกคุณหรือเปล่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงว่าในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยยังตัดเขาไม่ได้เอาเขาออกจากสมองไม่ได้คุณอาจจะกำลังดีลกับชาวธาตุไฟอยู่แบบนี้ก็ได้นะนะคะซึ่งนะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะในตอนนี้เวลานี้ค่ะนะคะเดี๋ยวดูซิว่าพลังงานไพ่ห้าใบเพิ่มเติมนะคะออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะคือชาวธาตุน้ำเนี่ยถ้าดีลกับชาวธาตุไฟนะจะมีปัญหาแล้วก็โดยเฉพาะชาวเอ่อแล้วก็อีกอันนึงก็คือชาวธาตุลมก็จะตกต้องที่กุมกับเมถุนเนาะเนี่ยที่จะเป็นประเด็นสักหน่อยนะคะพลังงานไพ่เป็น Hermit ค่ะ Hermit คือมี space มีกำแพงมีความห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำเจอแน่นอนในที่ปัดบอกไปเมื่อกี้ไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบมี space มีกำแพงมีความห่างเหิน มีความเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะคะเก้าถ้วยค่ะปัดบอกไปแล้วว่าคุณกำลังเจอคนที่กำลังมีสนามออดิชั่นอยู่ใช่ไหมนะคะพลังงานไพ่ค่ะเป็นพลังงานไพ่ของสามดาบต้องระมัดระวังเกณฑ์การที่จะสร้างแผลเป็นของกันและกันสามดาบเนี่ยแปลว่าแผลเป็นของกันและกันหนึ่งค่ะเช่นรักซ้อนรักสามเศร้าสองการพูดจาแบบอกน้อยอกน้อยใจทิ่มแทงใจ การสาดข้อความในลักษณะคือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์ไม่เห็นในความดีของฉัน นะคะมาตามตื้อมาตามจีบฉันและสุดท้ายนะคะก็มีใครคนอื่นมีความสัมพันธ์สร้างงานนะคะทอดทิ้งเราโดยแบบไม่ใยดีอะไรแบบนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวตรงนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับชาวธาตุน้ำด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้ก็คือต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะนะคะชาวธาตุน้ำที่ดีลกับชาวราศีพฤษภก็ได้ด้วยเพราะว่าพลังงานไพ่ในที่นี้เนี่ยมันขึ้นใน moment ของ Queen ถือกระทา ชาวราศีพฤษภที่เป็น Queen ถือกระทาจะตกต้องในลักษณะของผู้หญิงที่เป็นรักต่างวัยนะคะอันนี้บอกพูดในมุมเยอะให้ก่อนนะคะแล้วก็เป็นพลังงานไพ่ในลักษณะของตรรกะและเหตุผลนะคะ ไพ่เป็นสามคทาค่ะสามคทาคือการ take action การเรียกร้องนะคะคือคุณกำลังอาจจะอยากได้ใบเสร็จนะในความสัมพันธ์จากใครสักคนหนึ่งนะเพราะว่าโดนเตะปลักเนาะ นะทั้งหมดทั้งมวลแล้วค่ะอย่างที่บาทบอกไป ความไม่ชัดเจนคือคำตอบความห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอาจจะคือความชัดเจนอย่างหนึ่งแต่ตัวเองอาจจะกำลังต้องการใบเสร็จกับเรื่องราวตรงนี้คืออาจจะตั้งคำถามในโมเมนต์ว่าเขาจะมาคุยไหมมาเคลียร์ไหมเขารู้สึกผิดไหมเขามาทำแบบนี้เพราะอะไรการตั้งคำถามกับเขาทำไมถึงไม่ได้คำตอบเขาเคยเข้าอกเข้าใจไหมนะคะซึ่งปัดมองว่าในเรื่องราวที่คุณกำลังตั้งคำถามอะไรใดๆในตรงนี้เนี่ย คือมันเกิดจากการบริหารเสน่ห์ของคนคนหนึ่งเข้าใจป่ะนะนะคะมันเกิดจากการบริหารเสน่ห์ของคนคนหนึ่งค่ะและพลังงานไพ่ของปัดในที่นี้มันเป็นเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคืออิสรภาพความหวังและรอคอยถ้าหมายถึงการลงทุนแปลว่าต้องรอระยะเวลาในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เช่นเดียวกันถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะแปลว่าสิ่งที่คุณกระทำไปเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้แต่ยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะนะคะตอบแทนในเรื่องของความรักสองค่ะมันเป็นเรื่องของตรรกะและเหตุผล นะคุณอยู่ในความที่มีเรื่องของอิสรภาพใช่ไหมก็คือรักนี้มันอาจจะยังไม่ผูกมัดมีความหวังนะคะก็คือหวังว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จทีนี้ในคำถามเพิ่มเติมของชาวธาตุน้ำต้องมีแน่นอนว่าอาจารย์คะโดนบล็อกไปแล้วค่ะโดนโดนบล็อกไปแล้วค่ะโดนเตะปักไปแล้วค่ะเขาจะกลับมาหรือเปล่าค่ะนะคะเขาจะกลับมาหรือเปล่าพลังงานไพ่หนึ่งใบค่ะนะคะขึ้นมาเป็นสองดาบสองดาบเนี่ยมันไม่ได้ฟันธงในเรื่องของใครกลับมานะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีเกณฑ์การกลับมาสองดาบเป็นการตัดสินใจสองดาบเป็นการเลือกใครคนใดคนหนึ่งเป็นพลังงานของความรักที่ค่อนข้างจะมีคู่แข่ง เพราะฉะนั้นในคำถามที่คุณบอกว่าถูกบล็อกถูกปิดกั้นถูกเตะปักแปลว่าเขาอะขัดแย้งกับเราหรือเขาเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมซิมันพูดเรื่องเกณฑ์การกลับมาไหม ไพ่เป็นอัศวินถือเหรียญค่ะเชื่อได้เลยถ้ามีผลประโยชน์กลับแน่นอนต้องแบบนี้นะคะทีนี้ในคำถามเพิ่มเติมอีกค่ะว่าในขณะที่นะคะตัวคุณเองเนี่ยกับเขาเองเนี่ยอยู่ในลักษณะของไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบเรียกว่าเป็นสัญญาณแล้วกันสัญญาณนี้จะส่งผลทำให้ตัวเรากับตัวเขาเนี่ยถ้าเลือกที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์จะไปได้นานไหมสัญญาณนี้ค่ะอาจารย์คะสัญญาณมาแล้วสัญญาณความไม่เหมือนเดิมสัญญาณของไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบสัญญาณของความเงียบๆคลุมเครือไม่ชัดเจนสัญญาณว่าจับได้แล้วค่ะอาจารย์แต่เขายังไม่รอไม่ยอมรับนะคะเขายังบอกว่าเขายังเลือกเราโอเคกับเราแต่ว่าเขาก็มีความห่างเหินให้กับเรานะคะสัญญาณนี้จะส่งบอกผลกับเราเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าเรายังพึงเลือกที่จะประคับประคองต่อไปไพ่ปัดเป็น justice นะ justice คือสามคนสามความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งค่ะเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่ justice คือการให้ความยุติธรรมกับตัวเองหรือตัวเขาหรือสถานการณ์ justice เป็นเรื่องของการใช้อะไรที่นะคะมองอยู่บนความเป็นจริงมองอยู่บนความถูกต้องเพราะฉะนั้นไอ้คำถามที่ถามว่าพึงจะเลือกประคับประคองเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้อย่าลืมถามตัวเองด้วยนะเพราะว่าไพ่ของคุณใบล่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าบล็อกปิดกั้นอย่างเดียวมันแปลว่าเราเนี่ยแบกรับความรู้สึกไว้เพียงผู้เดียวมันยุติธรรมกับเราแล้วหรือยังถ้ายังนะคะแล้วพอไหวไหมถ้าไหวปิดหูปิดตาต่อไปแต่ถ้าไม่ไหวนะคะ back out เนาะ <laughs> ต้องเอาตัวเองออกมาเหมือนไพ่ตรงนี้เนาะสิบดาบนะต้องเอาตัวเองออกมานะคะ มันจะถูกต้องที่สุดแล้วการดูดวงของปัดค่ะปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่วันเดือนปีเกิดเนี่ยจะบอกได้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหน นะคะเพื่อให้คุณนะคะเข้าใจในดวงตัวเองเข้าใจในดวงเขาทุกคู่สามารถผ่านพ้นกันไปได้ด้วยดีได้นะถ้ามีเรื่องของการประคับประคองการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันคู่ที่จะไปด้วยกันไม่ได้เลยก็คือตกเรือนวินาศทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงอันเนี้ยค่อนข้างที่จะไปด้วยกันยากหรือประคับประคองความรักความสัมพันธ์ยากสักหน่อย หลายคนชอบตั้งคำถามว่าอาจารย์คะ เป็นเรือนวินาศไม่ใช่เนื้อคู่กันแบบนี้จะแก้ดวงยังไงคือจะแก้สิ่งที่ไม่ใช่มาเป็นสิ่งที่ใช่ไม่มีนะอันนี้ปัดต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าในดวงชะตามันต้องขีดมาให้เราเจอคนที่ใช่ของเราส่วนคนที่ไม่ใช่ก็คือคนที่ไม่ใช่ส่วนถ้าเราจะฝืนดวงให้คนที่ไม่ใช่มาเป็นคนที่ใช่มันต้องมีแต้มบุญร่วมกันที่ดีแล้วมันต้องยอมรับว่ามันต้องต้องมีความเหนื่อยยากลำบากต้องประคับประคอง ต้องนะคะ อยู่บนความที่เราจะต้องสู้ๆลุยๆกับมันมันถึงจะผ่านมันถึงจะได้แล้วก็นะคะ ในดวงชะตาเวลามันมีปัญหาในเรื่องของความรักมันจะมีแค่หนึ่งปีสองปีสามปีก็ว่าไปนะคะพอผ่านไปแล้วในปีนั้นๆมันก็จะสู่เข้าสู่ภาวะปกตินะคะ นี้การดูดวงเนี่ยมันเป็นการดูดวงแบบเข้าใจดวงแล้วก็เดินกลับมาให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาความรักที่ประสบความสำเร็จจะต้องเป็นความรักที่เราพึงเป็นคนเลือกให้เหมาะสมกับตัวเราเองมันถึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในวันนี้สิ่งที่ปันเห็นก็คือหนึ่งนะคะถ้าคุณอยู่ในภาวะของคนที่ต้องเก็บความรู้สึกพูดอะไรก็ไม่ได้กดดันตัวเองไปทุกอย่างเพื่อยอมให้ใครคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ค่อนข้างจะเป็นความรักที่ทำให้ตัวเราเนี่ย มันอยู่ในจุดที่เรียกว่าเลิกช้าหรือเลิกเร็ว แค่นั้นเอง นะถ้าคุณมีความเป็นเนื้อคู่กันปัจจะแนะนำเรื่องการประคับประคองและอดทนแต่ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วคุณอยู่ในเรือนวินาศของกันและกันมันเป็นการทรมานตัวเองอย่างหนึ่งอย่างที่ปัดบอกไปมันคือเลิกช้าหรือเลิกเร็ว หรือสองในที่นี้ค่ะในพลังงานไพ่ของชาวธาตุน้ำคุณอยู่ในภาวะของคนที่ค่อนข้างจะมีความเครียดความกดดันการเอาใครสักคนหนึ่งออกจากสมองไม่ได้การอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้ว่ามันไม่ชัดเจนแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะในวันเดือนปีเกิดมันจะบอกได้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่ามันขึ้นที่ดวงชายหรือดวงหญิงก็ได้นะว่าเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหม นะเพราะฉะนั้นใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปั่นโหราวเก้าสิบเก้านะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำในเดือนพฤศจิกายนเรื่องราวความรักของคุณ Positive คิดบวกและรวมถึงค่ะวันนี้มันเป็น general reading นะอย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นของตัวเองจนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัวใครสนใจแอดไลน์ปั่นโหราเก้าสิบเก้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า